สไปเดอร์แมน
ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่ในเกมคุณไม่รู้จัก
สวัสดีค่ะ
นะครับ แต่ก็เป็นเกมภาคเดียวกับเกมบอลนะครับ กูวันนี้ก็จะมาเล่นเกมแบบนี้กันนะครับโอเค ชิบหาย
สไปเดอร์แมน
กูไม่ได้โหลดภาคโกงมาด้วย เวรแล้วไง
ไอ้ควายดี
ช่างมันช่างมันนะเดี๋ยวเราจะมา
ควายจริง
เป็นประเทศไทยกันนะครับ ไทยนะครับ ชิบหายแล้วไง กูไม่ได้เลือกประเทศไม่ได้นี่หว่า
ก็มึงไม่ได้โกงมา
เป็นแคนาดา
แคนาดา
ไม่ใช่แคนาดาดิ
เอ้ยบราซิลบราซิลแข่งกับบราซิลบราซิล
นี่ไงแคนาดา บราซิลไม่ได้ มันต้องกูต้องเล่นเป็นด่าน
กูชอบบราซิล
ไอชิบหายแล้วกูอยู่ด่านไหน มีประเทศที่อะไรเอ่ย ชิบหายผิดอัน โอเค
โอ้ยเหี้ย
เรามาเริ่มเพลงก่อนเลยนะครับ
กูไม่เล่นเกมขี้กูต้องเล่น
ใจเย็นๆ เพื่อนเพื่อนกูเองนะครับ โอเค กูเล่นยังไงกูเล่นไม่เป็นแล้วกูโหลดมาเล่นทำไม
เหี้ย
กูไม่รู้เรื่องของกูปะล่ะ
โอ้ยเหี้ยอ่อนเลย
เอ้ยเหี้ยแต่คนนะกูจะบอกไว้ก่อนนะครับ ใครที่ดูคลิปกูนะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์เหี้ยอะไรมากเข้าใจเชื่อกูไอสัตว์
ก็วอนวอน
มึงไม่ชอบหุบปากไปนะครับ
วอน
ไม่ใช่มึงนะไม่ใช่มึง
อ่ะมึงด่ากูเหรอ
ไม่ใช่นะ ใครไม่ชอบหุบปากไปนะครับ ไอ้เหี้ยไม่ต้องมาคอมเมนต์ให้มันยุ่งยากไอ้สัตว์มึงเอาว่าไอ้เหี้ยกูเตะหน้ามึงอะมึงเอา
แล้วกูคอมเมนต์จะบอกว่าแหลกชิบหายเกมมึงอ่ะ
ได้
กูบอกแล้วอย่าโหลดไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงอื้อหือแหลกสัสๆคุณนี่
กูบอกแล้วอย่าโหลดไอ้เหี้ย
เพื่อความมัน
ไม่เชื่อกูแล้วแต่มึง
โอ้โหเข้าเว้ย
ใคร ใครมาปิดเครื่องวะ
เย็ดแม่เย็ดแม่เย็ดเคโอ้เย็ดควยอะเย็ดคอยขอกูเย็ดคอย
เอ้ยกูเล่นได้เลย
เย็นเย็นเพื่อนกู
กูกูจะเล่นได้ไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูต้องค่อยไปเตะ
เออสไปเดอร์แมน
เอ้ยแต่ก่อนมันใช้มันใช้เตะหรือมันใช้มือวะ
แต่แต่แต่
ชิบหายอะมันใช้มือ
เฮียสไปเดอร์แมน
เอาว่าไอ้เหี้ยต่อยหน้า
หน้าตาเฮีย
ไอ้เหี้ยบอกว่ากูต้องแพ้นั่นไงไอ้สัตว์เป็นเกมอะไรที่กูบอกปวดหัวมาก
โอ้
อย่า อย่ากดตีนกัน
โอ้ เต็ม
หน้ามึงเหมือนส้นตีนกู
เฮีย แล้วมันแหลกอะไรซะวะ
บอกแล้วสัตว์จะมาแย่กับซีนกู เรากูโคตรเท่ เฮ้ยกูจำได้นะถ้าเกิดเป็นเกมแบบเป็นเป็นเกมบอลใช่ปะ
มึงก็จำได้ทุกอย่างเลย
เนี่ยมันต้องกระโดดอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันต้องกระโดดอย่างนี้ อ้าวเหี้ยกู โอ้ย
กูนี่เบื่อกับ
เหลือเวลาสามสิบกว่าวิโอเค
กูนี่เบื่อกับสไปเดอร์แมน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหเหี้ยสูงไปไหน กูถามจริงเนี่ยอ้าว
สไปเดอร์แมนที่กูจะเล่นได้วะเนี่ย
ไม่เหี้ยมึงมาดิ ดีกูเตะหน้าให้
เฮ้ยไอ้สัตว์
กูต่อยหน้าเขาให้อุ้ยเกมบาส
เขาให้มาเล่นบาสไอ้เหี้ยนี่มาต่อยหน้ากันไอ้เหี้ย พ่อมึงตาย
โดดเข้าไปไอ้เหี้ยมันได้บอล คุยดิ
เฮ้ยเหี้ย
กูสวนกลับไอ้สัตว์
อะไรวะสัตว์กูถูกกัด
มึงมาดิกูสวนกลับไอ้เหี้ยเอ้ย กูลืมไปมันโดดได้สองครั้งไอ้ห่ำ
กูกลายเป็นปีเตอร์มาร์เก็ตเลย
เดี๋ยวไอ้เหี้ยกูต้องเตะเข้าเลย
กูกลายเป็นปีเตอร์มาร์เกอร์
มา เว้ย ลูกลูกบอลแห่งศรัทธา วู้
เอาด้านไหนดี
นี่ไง ย่
ด่าน
อย่อพี่น้องพี่น้อง
อ่าเราต้องเอาด่านนี้ ด่านนี้ได้
ชิบชิบชิบ
ด่านนี้ เจ้าด่านนี้
เอ้ย ชิบหายแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าอย่าอย่าเข้าอย่าเข้าไอ้สัตว์กูแพ้ หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนรู้ก่อนไอ้เหี้ยสิบสองต่อเก้า
เดี๋ยวกูเล่นได้เลย
นั่นไง กูเข้าใจเลยนะว่ากูแพ้ไหม
แต่ละแต่แต่แต่
กูต้องชนะให้ได้เหี้ยเอ้ย
เอาชิบหายแบ่งผ้าห่มกูด้วย
โถ่เฮ้ย เอาชิบเอาอ๋อมันเป็นแต้มกูก็นึกว่าอะไร
โคลิสแมน
ไอ้ห่ำเพิ่มทีละสาม
ไม่น่าโหลดมาเลยเฮีย
เดี๋ยว
ปัญญาอ่อนกว่าที่คิด
เอาไอ้ห่า
ตัดเสือกไว้
กูโดดไม่ถึง กูโตนหน้าแม่งเลยสัตว์ กูเล่นไม่เป็นนะเนี่ย
อีดอกไปเร็ว
บอกตรงอะเกมนี้น่าเบื่อมากกูบอกเลย กูจะเลิกเล่นไม่ได้กูโหลดหมดแล้วเปลืองพื้นที่ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ
โอ้ยเหี้ยตำรวจชนกูทำไมอ่ะ
เฮ้ย มึงกูต่อยหน้ามึงอะกูต่อยหน้ามึงเอาไงไอ้เหี้ยอืมเดี๋ยว เดี๋ยวกูต้องต่อย
อ่าต่อยที
กูต้องต่อยกูต้องต่อยเหี้ยกูต้องต่อยไม่ต่อยไม่ได้ใช่ไหมต่อยมึงต่อยกูต่อย
โน้ตคอเก็ต กูเล่นได้แล้ว
มึงเจอท่าไปตายกู
ไหนเหินไม่หายไหม
ฮีลูกไฟแห่งความพองตายไอ้เหี้ยเหลือศูนย์วินั่นไง นั่นไงเสมอกันอย่างแน่นอนหรือกูแพ้หรือกูชนะ ไม่มีใครรู้ แล้วกูแพ้เหรอเนี่ยตกลงกูแพ้หรือกูชนะเนี่ย
เฮ้ย กูโหลดมาเสียตังค์ด้วยเหี้ย
เก็บอะไร เหลือตังค์ไหนมึงหล่นในฟรีไอ้สัส เฮ้ยเหี้ยชิบหายกู กูอยากให้มันแตะบอลได้งี้กูแพ้แน่
กูโหลดมาตั้งนาน
เอ้าไอ้เหี้ยนี่เอ้า อย่าอย่าไอ้เหี้ยต้องเข้าต้องเข้าก่อนเอ้ยกูชนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหกูดีใจเป็นบ้าไอ้เหี้ยกูบ้าแล้วไอ้สัส แล้ว เย็ดเค้กกูได้ท่าอะไรเพิ่มมาด้วย อย่ามากอย่ามาก ไอ้เหี้ยนี่ยังโป๊อยู่เลยนะกูถามจริง ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โหเหี้ยไม่มีให้กูกด skip เลย รอไปก่อนกด นี่มันแนวบุกเฉียวโหเกมบุกกันอย่างมันแล้วตอนนี้นะครับกูเปลี่ยนเกมมาเล่นกูรอเล่นนะครับไปโฆษณา ไม่โอ้โหเหี้ยโอ้โหบุกกันโอ้โหเหี้ยธนูฟันอย่างกับเกม simulator เหี้ยอะไรสักอย่างจำลอง การต่อสู้แบบสมจริงโคตรโคตรโคตรพ่อโคตรแม่เลยทีเดียวนะครับ โอเค โอเคนะครับ โอเค โอเค Hello guy
โอเคโอเค
นั่นไงเนี่ยแล้วกูแล้วกูเปลี่ยนตัวไม่ได้
จุ๊บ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 
ชิบหายนะครับ
แต่โปเกมอนเที่ยอะไรก็เอา
โอเค โอเคไป
ผม
โอเคดิ
โปเกมอน
นั่นไงตัวนี้ตัวนินจากูรู้เลยเฮีย
คุณเออ
นั่นไงกูเห็นหน้ามันกูก็รู้แล้ว
คุณมอสคุณโปเกม
ไอหมอนี่มันตัวนินจา
อนหนาวข้างไง
ต่อย ต่อยกูอยากจะต่อยหน้านินจาเกินหน้ามึงเชี่ย
ไปหน้ามึงไอ้เหี้ย
ขอต่อยหน้ามึงหน่อย
ไปหน้ามึง
เอ้ย เอ้ยกูเพกแล้วมึงเปิดมานี่มึงยิงเข้าเหรอ หน้ามึงเชี่ยหน้าเป็นเชี่ยอะไร
เอาไม่ให้กูเลือกโปเกมอนอีก
เฮ้ย
เออเท่ามึงอะ
เกมอะไรวะ
โปเกมอน
เกมอะไรเกมโปเกมอนอ๋อเกมบอยเหรอ เกมบอยนะครับใครก็คงจะรู้จักหลายคน ใครไม่รู้จักกูบอกเลยฮะ หำหำตรง เฮ้ยเฮียต้องเข้าดิ
กูไปปรับนาฬิกา
ไอ้เฮียสูตรกูไม่ได้ผลเหรอ
นาฬิกาบ้านกู
กูถามจริง คุยแล้วชิบหาย ชิบหายแล้วโดดกูต้องไปเก็บบอล เดี๋ยวกูต้องบอล เฮียต้องเข้าให้ได้ เนาะโอ้ยเฮียประตูพังอ่ะเย็ดเค กูบอกเลยถ้ากูโหดสัตว์
ประตูบ้านใครวางวะ
ประตู ประตูโกดิ
บ้านมึงโคตรหนาวไอ้เหี้ยกูหายใจไม่ออกเลย สัตว์กูกู
ไอ้เหี้ยเอ้ยนี่กูกันได้ อุ้ยเหี้ยกูมีส่วนกลับด้วยเย็ดแม่ เนาะกูมีส่วนกลับอ่ะไอ้เหี้ยเอาไงกูเพิ่งจะรู้ให้กูทำได้
เอาพ่อมึง
กูต้อง เล่นเหี้ยซะหน่อย เล่นพิเรนไอ้เหี้ยเหี้ยกูต้องตบหน้ามึงแล้วกูก็อือเอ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 อเหี้ยมึงจะแพ้กูแล้วเจ็บตัวแพ้ได้ไอ้หำ หอยรอดเอ้ยโอ้ยโว้โอ้ยเหี้ยเจ็ดต่อสามมึงรู้ซึ้งของคนเทพบ้าง เย้ ชิบหายแล้วไง เฮ้ยเหี้ยชิบหาย เอ้ยกูจำได้ นี่เฮียกูได้สวนกลับเว้ย ลูกไฟกัมปนาตุ้ม กูบอกกูโหดจริงๆนะ
โอเคเด็กเวรนี่ไม่ให้กูไปเลย
เอ้ยเฮีย
เอาให้กูแล้ว
ด้านบนด้านบนกูต้องไปเอาบอลมา บาสไม่ใช่บอลนี่ชิบชิบหายแล้วไง เออโกกู
จะเอาตัว
เออไฟฟ้าช็อตตัวกูนี่บอกกูปวดหัวเลย ต้องเข้าเลย
เฮียดูดิ
ไม่เข้าต้องเข้า
ไอตัวเขาไอดูมันเหมือนนิ้วกลางเลยดูดิ
เอ อ ฮะอะไร
นิ้วกลาง
เออเหมือนเดิมกลาง บอลบอล ชิบหายแล้วไง อย่าไอใส่หน้ากูได้ไหม
เอาตัวพูดดีกว่า เนี่ยกูไม่สบายเลยเห็นไหมกูนอนบ้าน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห ชิบหายมึงร่างแยกเงาไม่บอกกูไอ้เหี้ย
กูไม่ได้มานอนบ้านมึงเลย
ทำไม
กูไม่สบายเลย
มึงมาเองไม่ใช่เหรอ แม่งพามาหรือเปล่าเออมึงเอา โอ้โหไอ้เหี้ยตัวมึงไฟไหม้เลยสัส กูบอกกูโหดจริงไอ้เหี้ย
กูหายใจไม่ออกเลย
เดี๋ยว
อากาศแอร์บ้านมึงนี่เหี้ยจริง
อากาศแอร์บ้านกูดีอยู่แล้ว
ดีบ้านพ่อมึงไอ้เหี้ยมึงเห็นเสียงกูปะล่ะไอ้เหี้ย
เห็นดิเสียงแบบเหมือนมีเหี้ยอะไรตันจมูกอะเหมือนขี้มูกอะ ไอ้เหี้ย
กูก็มีขี้มูกเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยเข้าไปแล้ว เนี่ยมึงดูไอ้เหี้ยสิบเจ็ดต่อเก้าไอ้สัตว์ละคะแนนห่างแค่ไหนเนี่ยกูถามจริงอะตัวแรกจะโหดกว่ามึงอีก กูบอกเลย กูบอกจริงอะ อ่ะเรียบร้อย
กู
ประเทศกูโหดสัตว์อะ
เจ็บว่ะ กูเจ็บ
โอ้เย่เย็ดเค เดี๋ยวเกมนี้กูโกงได้ไม่ใช่เหรอ
ได้
กูถามจริงเดี๋ยว กูซื้อเหรอ กูก็โง่ตั้งนานนี่ห่าอย่างนี้ไม่ให้กูซื้อไอ้เหี้ยแล้วกูโกงได้ ทำไมกูไม่โกงวะ
ก็มึงโง่ไง
แม่ซื้อเลย กูซื้อเลย ซื้อรัวๆเลย แม่เงินกูไม่ลดด้วยเอ๊ะหรือว่าเงินกูลด ชิบหายแล้วเงินกูลดไหม เดี๋ยว
เป็นหมาไปตั้งนาน
ไอ้เหี้ยหน้าโคตรเหี้ยดูดิ
โอเค ไม่เป็นตัว มึงต้องเป็น
เดี๋ยวกูต้องซื้อให้หมดทุกตัวเดี๋ยว
ต้องเป็นทีมชาติบราซิล
หนึ่งแสนนะ สิบร้อยพันหมื่นแสน สองแสนจะมาดูว่าเงินกูลดไหม
กลายเป็นหมากูแล้ว
ไอ้เหี้ยเงินลดชิบหาย เดี๋ยวถ้าเกิดกูเข้าแล้วก็เนี่ย เงินกูก็ลดอยู่ดีชิบหายแล้วไง
หาโปเกมอนกูสู้เฉย
แต่พอมันบอกว่าไม่เป็นไรเสียมันบอกว่า มึงทำได้อยู่แล้ว
มีป๊อปโกกูมีคอกโค
บอกเงี้ย
กูตบกูตาย
แต่ก่อนกูสงกูเริ่มสงสัยแล้วกูกูได้โกงไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวกูมาซื้อตัวรัวๆ โอเคนะครับก็เป็น part นี้ขอจบไปก่อนนะครับ part สำหรับ
ไม่จบเลย่
เกมบอลโงๆนะครับโอเค
ใช่ใช่
กูก็โง่ตั้งนานโอเคจบจบจบ
ใช่
ไอ้ซ่าไอ้ซ่าจบจบจบไปแล้วกลับ
ใช่